สวัสดีครับ เปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของพื้นฐานนะครับ ประจำวันที่ 5 ตุลาคมนะครับ ก็เริ่มด้วยหุ้นเด่นจานร้อนตัวแรกก็คือตัว TVO นะครับ ราคาหุ้นเนี่ยก็ส่วนเซตามราคาถั่วเหลืองในตลาดโลกที่ลดลงนะครับ จากแนวโน้มผลผลิตที่ดีขึ้นในอเมริกานะครับ แต่จากราคาถั่วเหลืองที่ดีมากในช่วงก่อนหน้าทำให้คาดว่างบในไตรมาส 3 เนี่ยจะทำกำไรสูงสุดของปีนี้นะฮะดีขึ้น year on year แล้วก็ Q on Q นะครับ ด้านเทคนิคเนี่ยมองราคาน่าจะผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วนะครับ น่าจะ rebound ทดสอบแนวต้าน ที่ให้ได้ตามลำดับได้นะครับ ซึ่งเรามองแนวต้านอยู่ที่ 26.50 บาท แล้วก็ 27.50 บาทนะครับ เราก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ โดยราคาพื้นฐานเรามองไว้ที่ 27.50 บาท ตัว SF นะครับ ก็หุ้นที่มีรายได้ค่าเช่าแน่นอนนะครับ ไม่เหวี่ยงตัวนะฮะอาจมีการเก็งกำไรการลงทุนโครงการใหม่ต่อจากเมกาบางนานะฮะแต่ลำพังเนี่ยไม่รวมโครงการใหม่นะครับ ราคาพื้นฐานยังอยู่ที่ 9.60 บาทนะซึ่งยังพอมี gap จากราคาปิดล่าสุดนะครับ อีกทั้งเป็นหุ้น laggard ถ้ามอง laggard ถ้าก่อนหน้านี้นะฮะยังคงมีโอกาสในการ rebound ในช่วงสั้นนะครับ แล้วก็แนะนำซื้อเก็งกำไรนะครับ ตัวมิ้นนะครับ ราคาก็ยังคงเดินหน้าทำ new high อย่างต่อเนื่องนะฮะช่วงสั้นเนี่ยอาจแกว่งตัวบ้างจากความผันผวนของเครื่องมือระยะสั้น แต่หากไม่หลุดแนวรับก็น่าจะถือเป็นโอกาสซื้อเพิ่มนะฮะเพื่อรอการดีดตัวขึ้นต่อไปนะฮะในแง่ของพื้นฐานเนี่ยมองดีต่อเนื่องกำลังเข้าสู่ช่วง high season ของธุรกิจโรงแรม แล้วก็การท่องเที่ยวนะครับ คาดว่าจะส่งผลให้บริษัทเนี่ยมีกำไรเติบโต Q on Q ต่อเนื่องนะฮะอีก 2-3 ไตรมาสแล้วก็ให้แนะนำเก็งกำไรต่อเนื่องจากเมื่อวานด้วยนะครับ ราคาพื้นฐานมองไว้ 18.70 บาทนะครับ ก็เป็น preview นะครับตัว KTB นะครับ โดยตัว KTB เนี่ยในไตรมาส 3 เนี่ยเขาไม่ได้มีการจัด preview นะฮะแต่เพราะเนื่องจากตัวเขาเองเนี่ยอยู่ระหว่างการเพิ่มทุนนะครับ โดยในมุมมองของทางฝ่ายเนี่ยเราคาดว่าจะเห็นรายได้ขยับตัวขึ้น Q on Q นะครับ อันนี้ก็ตามการเติบโตของสินเชื่อแล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียมนะฮะแต่ปัจจัยหลักที่เป็นตัวขับผลักดันก็คือผลประกอบการจะมาจากกำไรของตัววายุภักษ์ที่จะ ตัวทีจากปันผลของวายุภักษ์นะครับที่ราว 884 ล้านบาทนะครับ โดยในส่วนของสำรองนั้นเนี่ยไม่ชัดเจนว่าจะเริ่มบันทึกสูงขึ้นในไตรมาส 3 หรือจะไปเพิ่มสูงในไตรมาส 4 เหมือนที่ผ่านมานะครับ ทั้งในมุมมองของฝ่ายมีโอกาสที่ในปี 55 กับ 56 นะ KTB เนี่ยจะบันทึกสำรองในระดับที่สูงเพื่อเพิ่มนะครับ coverage ratio ควบคู่กับการเพิ่มทุนนะครับ โดยในสินเชื่อใน 2 เดือนแรกของไตรมาส 3 เนี่ยเราพบว่าโต 1.7% นะครับ ก็ส่งผลให้งวด 8 เดือนแรกนะครับ ขยายตัว 7.4% นะครับ ทางฝ่ายประเมินสินเชื่อในไตรมาส 3 เนี่ยจะโตได้ 0.7% Q on Q นะครับ ส่วน NIM เนี่ยขยับตัวเล็กขึ้นเล็กน้อยนะฮะแล้วก็มีรายได้ค่าธรรมเนียมเนี่ยขยายตัวในทิศทางเดียวกับสินเชื่อนะครับ ปัจจัยสนับสนุนอีกประการได้แก่อย่างที่บอกนะครับเงินปันผลระหว่างกาลของวายุภักษ์นะครับ ที่จะเข้ามา 884 ล้านบาทนะครับ ซึ่งในส่วนของ 884 ล้านบาทนะครับ โดย cost ต่อ income ในไตรมาส 3 เนี่ยเรามองว่าจะปรับตัวลงนะครับ มาอยู่ที่ 41.7%นะครับ ทางฝ่ายก็คาดกำไรในไตรมาส 3 เนี่ยจะอยู่ที่ 7.26 พันล้านบาทนะครับ หากตั้งสำรองในไตรมาส 3 นะครับ ที่ 3,000 ล้านนะครับ แต่หากสำรองเนี่ยยังอยู่ในระดับปกติที่ 1.5 พันล้านนะครับกำไรก็จะอยู่ที่ 8.42 พันล้านบาทนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเพิ่มขึ้น 14% Q on Q แล้วก็ 53% year on year นะครับ โดยปัจจัยสนับสนุนก็อย่างที่บอกก็คือในเรื่องของเงินปันผลของวายุภักษ์เป็นหลักนะครับ ปัจจุบันเนี่ย KTB อยู่ระหว่างนะครับ ให้จองหุ้นเพิ่มทุนนะครับ ก็คือในช่วงวันที่ 4 ถึง 11 ตุลานะครับ โดยการเพิ่มทุน 35.23 พันล้านบาทเนี่ยส่งผลให้Tier 1ของตัวธนาคารเนี่ยปรับขึ้นจาก 7.92%มาอยู่ที่ 10.26%นะฮะ แล้วก็ CAR เนี่ยขยับสูงสู่ระดับ 15.3%นะฮะ ซึ่งสูงพอรองรับการขยายตัวของธุรกิจนะครับ แม้คาดเงินเพิ่มทุนส่วนหนึ่งเนี่ยอาจถูกนำมากันสำรองเพื่อเพิ่ม coverage ratio นะครับ ทางฝ่ายก็คงความเห็นบวกต่อการขยายตัวของสินเชื่อนะครับในปี 56 นะครับ โดยคาดยังจะทำให้กำไรในปี 56 เนี่ยเติบโตได้ year on year นะครับ เรา ประเมินราคาพื้นฐานนะครับในปี 56 ของตัว KTB เนี่ยอยู่ที่ 21.75 บาทนะครับ ก็ยังคงคำแนะนำซื้อ อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัว DRT นะครับ ก็เรื่อง ผลประกอบคาดการณ์ผลประกอบการนะครับ ในไตรมาส 3 เนี่ยก็เป็น ช่วงของฤดูฝนนะครับรายได้เนี่ยก็ชะลอตัวลงนะครับ โดยลูกค้าเนี่ยได้มีการชะลอการสั่งซื้อตามกิจกรรมการก่อสร้างที่จะชะลอตัวลงในช่วงของฤดูฝนนะครับ อีกทั้ง ลูกค้าที่เป็น agent แล้วก็ modern trade เนี่ยยังกังวลต่อภาวะน้ำท่วมนะครับ ก็เลยลดคำสั่งซื้อนะครับ เพื่อลดสินค้าคงคลังนะครับ ทั้งนี้เนี่ยในไตรมาส 3 นะครับ ยอดขายที่น่าจะดีเนี่ยเพราะว่ามีสายการผลิตที่ 10 เกิดขึ้นเนี่ย เริ่มผลิตตั้งแต่ต้นปีต้นไตรมาสนะครับ ก็ทำให้คาดว่าในไตรมาส 3 เนี่ยจากผลของฤดูฝนเนี่ยน่าจะทำให้ตัวรายได้เนี่ยอ่อนตัวลง 1%เทียบ Q on Q นะครับมาอยู่ที่ 942 ล้านบาทนะครับ ส่วน Margin เนี่ยอ่อนตัวลง year on year เล็กน้อยนะฮะอันนี้ก็จากต้นทุนวัตถุดิบปูนซีเมนต์ที่สูงขึ้นเล็กน้อยนะครับ ผลดีจากการปรับอัตราภาษีลดลงจาก 30 หรือ 23%เนี่ย ก็จะทำให้กำไรดีขึ้น year on year นะครับ โดยมองกำไรเนี่ยอยู่ที่ 116 ล้านบาทนะครับทางฝ่ายคาดการขายเนี่ยจะกลับมาในช่วงของไตรมาส 4 นะครับซึ่งมักจะมีการทำแคมเปญปลายปีประกอบกับทางบริษัทเนี่ยก็มีสินค้ามากขึ้นนะฮะจากสายการผลิตที่ 10 นะครับทำให้เชื่อได้ว่าในเรื่องของรายได้ในไตรมาส 4 เนี่ยน่าจะกลับไปที่ระดับ 1,000 ล้านบาทได้นะครับ เมื่อรวมกับรายได้ในครึ่งปีแรกที่ 2,000 ล้านนะครับเราก็มองรายได้ทั้งปี 55 เนี่ยจะเติบโตได้ 11% ใกล้เคียงเป้าที่ DRT เนี่ยตั้งไว้นะครับ โดย Margin ปีนี้เนี่ยจะอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะฮะอันนี้ก็จากต้นทุนพลังงานแล้วก็ต้นทุนวัตถุดิบก็คือตัวซีเมนต์นะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมาตรการการลดภาษีเหลือ 23% เนี่ยก็จะทำให้กำไรในปีนี้เนี่ยเติบโต 27% นะครับมาอยู่ที่ 0.58 บาทต่อหุ้นนะครับแล้วก็เงินปันผลอยู่ที่ 39 สตางค์ต่อหุ้นนะครับซึ่งก็จ่ายไปแล้วในครึ่งปีแรกเนี่ยที่ 20 สตางค์นะครับในขณะที่กำไรในปีหน้านะครับเราก็มองยังดีต่อเนื่องนะครับตามการออกผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับโดยรายได้ในปีหน้า 56 นะครับเรามองว่าจะโต 16% อันนี้ก็จากการผลิตสายการผลิตที่ 10 เนี่ยที่รับรู้เต็มปีนะฮะแล้วก็จะมีการเปิดการผลิตอิฐมวลเบา 3.7 ล้านตารางเมตรต่อปีนะครับโดยในปีแรกเนี่ยมองว่าจะ เดินเครื่องที่ 50% นะครับราคาขายก็ 200 บาทต่อตารางเมตรเรามองว่าในปีแรกเนี่ยอิฐมวลเบาจะสร้างรายได้ให้เขาอยู่ที่ 369 ล้านบาทนะครับโดยมองอัตรา margin เนี่ยไม่ได้แตกต่างจากธุรกิจเดิมนะครับก็มองว่า margin เนี่ยน่าจะอยู่ในระดับที่ 29-30% นะครับ แล้วก็ในเรื่องของภาษีที่จะลดลงจาก 23 หรือ 20% ก็ส่งผลดีเช่นกันนะครับก็เลยมองว่ากำไรในปีหน้าเนี่ยจะเติบโตได้อีก 15% นะครับ จากการดำเนินงานนะครับที่สะดุดลงช่วงสั้นในช่วงไตรมาส 3 แล้วก็จะกลับมาดีในไตรมาส 4 ถึงปี 56 เนี่ย เดือนปี 56 นะครับ โดยราคาหุ้นเนี่ยได้กลับขึ้นมาซื้ออยู่ที่ 13-11 เท่านะครับของ PE ในปี 5556 นะฮะซึ่งสูงเกินค่าเฉลี่ย PE ในรอบ 6 ปีนะฮะที่ 11 เท่านะครับเรามองว่าราคาหุ้นเนี่ยก็เริ่มแพงขึ้นมาบ้างแล้วนะทางฝ่ายก็ปรับคำแนะนำลงนะครับเป็นซื้อนะครับราคาพื้นฐานมองไว้ที่ 7.50 บาทนะครับ โทษทีนะครับ DRT แนะนำถือนะครับ
ก็ตัวบางจากนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีทั้ง preview แล้วก็คือไปดูโรงงานโซล่า พลังงานไฟฟ้าแสงอาทิตย์ที่บางปะอินนะคะ ก็ในเรื่องแรกเนี่ยเรื่องของผลประกอบการเนี่ยไตรมาส3เนี่ยเราก็ยังมองว่าตัวกำไรที่รายงานออกมาเนี่ยก็ไม่ได้แย่มากนักนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีการลดกำลังการกลั่นลงเพราะว่าเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ โดยเราคาดกำไรสุทธิไว้เนี่ยอยู่ที่ 994 ล้านบาทนะคะ ถ้าเทียบกับงวดเดียวกันปีที่แล้วเนี่ยเพิ่มขึ้น 65% นะคะ แล้วก็ดีขึ้นจากไตรมาสที่ผ่านมาที่ขาดทุนนะคะ โดยหลักๆเนี่ย ตัวกำไรที่ดีขึ้นแม้ว่าเขาจะมีลดกำลังการกลั่นเหลือเพียงแค่ 40 KBD เนี่ยจากไตรมาสเดียวกันปีที่แล้วเนี่ยที่รันอยู่ 86.9 นะคะ แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมารันอยู่ 73 เนี่ยก็ตัวแรกเลยเนี่ยเราคาดการณ์ในเรื่องของ Base GRM และตัว Hedging เนี่ยน่าจะปรับเพิ่มขึ้น 164% year on year แล้วก็ 62% Q on Q เป็น 8.9 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ แล้วก็คาดว่าจะมีกำไรสต็อกน้ำมันเนี่ยเข้ามาอีก 3.75 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะ ถ้าเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยถือว่าเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะนะคะ เพราะว่าปีที่แล้วงวดเดียวกันปีที่แล้วไตรมาส 3 เนี่ยเขามีกำไรสต็อกอยู่แค่ประมาณ40 กว่าเซนต์เท่านั้นนะคะ ก็เพิ่มขึ้นถึง 8.9 เท่านะคะ แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยก็ขาดทุนอยู่ที่ 8.29 เหรียญสหรัฐต่อบาร์เรลนะคะแนวโน้มไตรมาส 4 เนี่ยเรามองว่ากำไรเนี่ยจะค่อนข้างเด่นนะคะ โดยปัจจัยหนุนเนี่ยก็มาจากในเรื่องของหน่วยกลั่นที่โดนไฟไหม้เนี่ยได้ซ่อมแล้วเสร็จนะคะ แล้วก็กลับมาดำเนินการกลั่นได้นะคะ ตรงนี้เองเนี่ยคาดว่าจะให้ทำให้ตัวโรงกลั่นเนี่ยสามารถใช้กำลังการกลั่นเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 90-100 KBD ได้นะคะ ในเรื่องของแนวโน้มค่าการกลั่นเนี่ยเรายังมองว่าค่อนข้างดีต่อเนื่องนะคะ อีกตัวหนึ่งก็คาดว่าบริษัทจะมีบันทึกกำไรพิเศษเข้ามาจากเหตุการณ์ไฟไหม้หอกลั่นนะคะ ประมาณ 300-400 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการลงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยที่เมื่อวานเราไปดูมาเนี่ยทุกอย่างก็คือ เริ่มดำเนินการรับรู้รายได้แล้วนะคะ ในไตรมาส 2 เนี่ยก็คือรับรู้มาประมาณเรียกว่าสักครึ่งไตรมาสนะคะ แต่ไตรมาส 3 เนี่ยก็ไตรมาส 4 เนี่ยจะรับรู้ทั้งเต็มไตรมาสนะคะ ซึ่งตรงเมื่อวานนี้ที่ไปดูเนี่ยจากการที่บริษัทได้มีการนำเสนอข้อมูลของ การผลิตไฟฟ้าส่งเข้า ระบบแล้วเนี่ยจะเห็นว่า สามารถผลิตไฟฟ้าเนี่ยก็เรียกว่าได้ค่อนข้างดีกว่าแผนที่วางไว้นะคะ ก็เรียกว่าเดือนที่ไม่ต่ำกว่าแผนเนี่ยก็คือเป็นเพียงแค่เดือนที่เกิดฝนตกนะคะ ก็คือเดือนกันยาที่ผ่านมานะคะ ตัวนี้เรายังแนะนำทยอยซื้อนะคะ ราคาพื้นฐาน 25 สลึงค่ะ ปิดในส่วนพื้นฐานค่ะ